รถเข้าใหม่ Toyota Wish นะครับ หนึ่งเก้าเก้า ปีศูนย์สี่นะจ๊ะ รถสวยสีสวยเลยนะ แม็กสวยยางใหม่นะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับ รถพร้อมใช้เลยนะ ผ่อนได้กรุงศรีจัดได้ประมาณแสนเจ็ดนะ ขายอยู่หนึ่งเก้าเก้าถูกๆนะครับสำหรับคนชอบรถเจ็ดที่นั่งนะ มาดูกันได้ มาดูกันได้นะครับ รถพร้อมใช้เลยนะครับ เดิมๆเลยช่วงล่างเดิมๆ สูงเท่าเดิมนะครับ ลุยน้ำได้ เครื่องยนต์มันอยู่สูงนะครับเนี่ยนะครับเบาะเบอะภายในเดิมหมดเลยเห็นไหมแต่เครื่องเสียงไม่เดิมนะ เครื่องเสียงติดเป็นเอ่อ เจ วี ซี นะครับ จอใหญ่ให้นะครับ เบาะหนังเหมือนเดิมเลยนะ อันนี้ตัว Q นะ ตัว Q แต่ว่าไม่ limited นะครับ ไม่ได้ซันรูฟนะครับเนี่ยเบาะใช่ไหมตัว Q เบาะครบสามแถว เบาะสวยเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรละเบาะนะครับ เบาะสวยเลย ยางใหม่ด้วยเห็นไหมเห็นเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาเลยไหมนะครับ พร้อมพร้อมทะเบียนสองสี่หนึ่งนะครับ ทะเบียนดีอยู่นะ มาดูกันได้มาดูกันได้ จัดกรุงศรีได้แสนเจ็ดนะครับ เบนซ์เบนซ์ยังอยู่เบนซ์เบนซ์แดงยังอยู่สามเก้าเก้านะครับสามเก้าเก้ามีขายคันเดียวในเว็บนะครับ เป็นเครื่อง สอง เจ นะ รถสีสวยพร้อมใช้นะ แอร์เย็น ดูดิ ล้อ ล้อยางก็คุ้มแล้วว่ะนะครับ ล้อยางนี่ชุดนี้น่าจะมีห้าหมื่นนะ บี บี เอส เนี่ยนะครับ บี บี เอส สิบเจ็ด ยางใหม่นะครับนะสวยเลย ออกพร้อมออกงานไปเชียงใหม่ภูเก็ตได้เลย ผมก็ว่าจะเอาไปเนี่ยนะครับ แต่ว่าคันนี้ซ่อมคันนี้มาแล้วหมื่นห้า <laughs> เน้นเน้นเน้นอ่ะนะ มาดูกันได้นะ ยาริสสองแสนเก้าพันออโต้ปีศูนย์แปดมาดูกันได้สองแสนเก้าพันจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคันนี้ เอ็กซ์ วี เอ็กซ์ วี ปีหนึ่งหกนะครับ สีเทาดำนะ สีเทาดำห้าแปดแปดนะครับ ขายราคาเดิมนะครับ ช่วงนี้ราคารถขึ้นนะ แต่ขายเท่าเดิม คันนี้เก้าหมื่นเก้านะครับ ถ้าให้ต่อทะเบียนก็แสนสามนะครับแสนสามนะครับ แต่ถ้าเอาไปทั้งไม่ต่อทะเบียนก็เก้าหมื่นเก้านะครับ สวยใช่ไหมสวยเบาะเบอะเดี๋ยวดูเบาะเบอะข้างในนะนะเบาะเบอะสวยอยู่นะ อันนี้ยางยางไม่รู้เขาขายป่ะ ซิตี้ สี่แสนห้าเกียร์ธรรมดานะจ๊ะ นะครับขายเท่าทุนนะครับ ช่วงนี้ลดราคาขึ้นนะแต่ผมยังขายเท่าเท่าเดิมอยู่ เบนซ์คันนี้จอดพักก่อนนะครับ <laughs> ขับมาเดือนสองเดือนแล้ว นะครับ แอคคอร์ดงูเห่ายังอยู่เจ็ดห้า เจ็ดหมื่นห้านะครับขายเท่าเดิมนะไม่ลดแล้วนะนะครับช่วงนี้ลดราคาขึ้น ผมมันยังขายเท่าเดิมเท่าทุนนะเนี่ยเนี่ยสามคันนี้เท่าทุนหมดเลยนี่ก็สองหมื่นห้านี่ก็เท่าทุนนะออโต้นะครับ มาดูกันได้มาดูกันได้ของออโต้หมดเลยนะสองคันนี้แต่ซิตี้ปีเกียร์ธรรมดานะ อ่า update stock V-Cross สีดำนะครับ เจ็ดเก้าเก้าขาว มีสีขาวด้วยนะเจ็ดเก้าเก้านะครับออโต้ขับสี่ตัวท็อปสุดนะเครื่อง สามพัน Highlander นะครับ Highlander ปีหนึ่งห้านะครับหนึ่งห้า เกียร์ธรรมดานะ Prerunner นะครับหน้าแชมป์นะครับหน้าแชมป์สวยๆ นะครับ อันนี้ขับคันนี้มาเมื่อวานไป service ใหญ่มา หมื่นห้าพัน สบายตัว Prerunner นะครับ สี่แสนกว่าบาท นะครับ สี่แสนกว่าบาทเกียร์ธรรมดานะคันนี้ Fortuner สีเทานะครับสีเทาเข้มนะ สองจุดแปด ตัวท็อปสุดนะครับ ขายอยู่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ เกียร์ออโต้นะคันนี้ สองจุดแปด ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เบนซ์เบนซ์เบนซ์ เบนซ์ดำเบนซ์ดำคันนี้อยู่ เก้าแสนกว่าบาทนะครับไม่แพงแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่แพงละ เก้าแสนกว่าบาท จี สามร้อยนะครับ ที จี ไอ นะ เบนซิน เก้าแสนกว่าบาทนะครับแล้วก็มีเป็นเบนซ์ ซี สองร้อยนะครับ เอาผาด ก็มี บี เอ็ม บี เอ็ม ห้า ห้าหกเก้านะครับเป็นตัวหนึ่งหนึ่งนะแต่งชุด M Sport นะจ๊ะ ชุด M นะครับชุด M Sport อยู่นะ ล้อสิบแปดนะ ล้อสิบแปดนะ ล้อสิบแปดยางใหม่นะครับสวยๆ นะครับจะได้เต็มนะสามหกเก้า Mustang Mustang สองห้าเก้านะครับปีหนึ่งแปด สวยๆนะดาวสามสี่แสนก็ได้แล้วมั้งเนี่ย นะครับดาวสามสี่แสนก็ได้แล้ว รถสวยเดิมๆพร้อมใช้เลยนะ แม็กสิบแปด นะครับ ครับเดิมๆเลยนะไม่ได้แต่งอะไรคันนี้ นะครับ หล่อเลยอ่ะ คันใหญ่มาก นะครับ อันติด มินิ มินิ เก้าแสนกว่าบาทเองครับ คันทรีแมน คันทรีแมน สีน้ำตาลนะครับ สวยๆ มาร์ท มาร์ท มาร์ทนี่แสนปลายๆนะ อันติด แสนเก้าเก้านะครับ อันติดเหลืออยู่สองสามคัน จะหมดแล้วจะหมดแล้วนะครับ แสนเก้าเก้า อ้าว มาในโซนรถกระบะแล้วนะครับ คันนี้ปีหนึ่งแปด นะครับ เข้าใหม่นะครับ มีแคปด้วย วีคอร์ส มีแคป คันนี้น่าจะเจ็ดเก้าเก้าเหมือนเดิมนะ ราคาน่าจะอยู่โซนนี้ปีหนึ่งแปดนะครับ สวยๆ ออโต้นะ รถเข้าใหม่ คาลิเบอร์ อีกหนึ่งคัน สวยๆ คันนี้อยู่แค่ ห้าแสนสองหมื่น บาทเท่านั้น นะครับ บี ที ห้าสิบ สีบลอนด์ ขัดสีเรียบร้อย พร้อมขาย ออโต้นะคันนี้ใช่ปะ เดี๋ยวมุดมุดดูก่อนดิ ออโต้ ออโต้ คันนี้อยู่ ประมาณ ห้าแสนสอง นะครับ ออโต้ ออโต้ โอ้โห ครับ ห้าแสนสอง คันนี้ เกียร์อะไรวะเนี่ย มุดดูก่อนนะ มุดดูก่อน คันนี้เกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดาหน้า หน้าสองด้วย อันนี้น่าจะอยู่ สี่เก้าเก้า ประมาณนี้นะ ไม่แพง นะครับ บี ที ขายดีอยู่ ราคา บี ที เป็นราคาไม่แพงอะ ขายดีอยู่ Highlander นะครับ Highlander สวยอยู่ไหม ออโต้นะ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า นะครับ เครื่องใหม่แล้ว แอตลีท แอตลีท ยอดนิยมนะครับ มีคันเดียวในเว็บแล้วเนี่ย แอตลีทหายากมาก อยู่ ห้าเก้าเก้า นะครับ คันนี้ แอตลีท แอตลีท ห้าเก้าเก้า ออโต้นะ ไททัน <laughs> นึกชื่อไม่ออก ไททัน ไททัน พลัส นะครับ ขับสอง ตัวท็อปสุดนะ จี ที Premium กล้อง สามหกศูนย์ นะครับ แกนหลัง อันนี้อยู่ หกห้าเก้า นะครับ อันนี้อยู่ สองแสน แปด นะครับ พีเว่ พีเว่ เอ้ย เอ็กโซล่า ไม่ใช่ พีเว่ เบนซ์เบนซ์เบนซ์ เบนซ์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 นะครับเบนซ์ เก้าหนึ่งเก้าอันนี้รถเข้าใหม่ เก้าหนึ่งเก้า คูเป้นะสองประตูนะ คูเป้ มีเบนซ์อีกคันหนึ่ง คันนี้อยู่เก้าเก้านะ มีสามร้อยบูเทคประมาณเก้าเก้านะครับเก้าแสนเก้า นะครับเมื่อก่อนขายล้านกว่าบาทตัวท็อปสุดนะซันรูฟ เก้าแสนเก้า รีเว่ แสนแปดแสนแปด นะครับขายเงินสดนะจ๊ะแสนแปดแสนแปด แต่เอารถมา turn ได้นะครับ ปีหนึ่งสี่นะครับเนี่ยสวยเดิมๆไม่มีตัวนี้ไม่ไม่มีเทอร์โบนะ บูเทคไฮบริดนะครับ เก้าเก้าคันนี้ ไททัน ไททันขับสี่ออโต้ท็อปสุดนะครับ สีส้ม เจ็ด อันนี้คือจะขายถูกลงมาหน่อยนะเจ็ดแปดแปดขับสี่เห็นไหม diff lock สวยอะ สวยเลยเดิมๆหมดเลยนะ ไมล์น้อยด้วยไมล์เท่าไหร่สองหมื่นมั้ง นะครับปี สองพันยี่สิบ บี ที ขับสี่ออโต้ห้าสี่เก้ามาซื้อกันหน่อยเร็วๆนะครับ ขับสี่ออโต้ห้าสี่เก้า เครื่องสามพันนะเนี่ย แรงปิดปีด ไททันขับสี่เหมือนกันสีดำห้าเก้าเก้าสวยๆ นะครับ สวยๆห้าเก้าเก้าสวยๆเลย อี สามร้อย BlueTEC นะครับไฮบริดตัวท็อปสุด เอ เอ็ม จี นะ เอ เอ็ม จี นะเห็นไหม เอ เอ็ม จี เบาะ สละ หลังคาแก้วเออ นะ จะสะอึก <laughs> เออหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วคันนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท เข้าใหม่เข้าใหม่ เข้าใหม่ นะครับ เข้าใหม่ นึกไม่ออก <laughs> เข้าใหม่ปีสองพันยี่สิบนะครับ ห้าพันโลแล้วคันนี้ นาวาร่าเข้าใหม่เกียร์ธรรมดานะ ล้อใหญ่ล้อใหม่ยางใหม่นะครับคิ้วใหม่บันไดใหม่ใส่ให้เลยเนี่ยเพิ่งใส่ให้แม่เมื่อวานเนี่ย นะครับห้าหมื่นกว่าบาท ราคาขายแค่สี่สี่เก้าเท่านั้นเองนะขายถูกมากนะครับ เก้ากอไก่นี่ปียี่สิบนะ รถปีเดียวนะครับ ล้อใหม่ยางใหม่นะครับ บันไดใหม่นะครับ สวยเลย เบนซ์เฮียยังอยู่นะ ห้าหกแสนนะมาต่อเฮียอ้าวคันนี้เข้าใหม่ ยังไม่รู้ราคาเลย <laughs> เข้าใหม่ยังไม่รู้ราคาเลยนะครับ สีดำสวยเลยครับ อี สามร้อย บูเทคเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวดูฝั่งนู้นดิ อี สามร้อย เข้าใหม่ยังไม่รู้ราคา รอขัดสี รอขัดสีอยู่นะครับ เนี่ยเนี่ยสวยไหมรถเดิมๆหมดเลยนะ ไม่เคยทำสีนะ ขัดเคลือบสีอย่างเดียว คอรักยิ้มบ้างอะไรเงี้ยนะ รถสีเดิมเลยนะอ้าวอีกหนึ่งคัน Fortuner ปรับ เขาปรับลงมาเจ็ดหมื่นอ่ะ อันนี้เหลือแปด แปดแสนเก้าอ่ะ นะครับ สองจุดแปดขับสี่แปดแสนเก้านะครับ สีเดิมเลยนะ ไม่ประมาณแสนมั้ง ไม่ประมาณแสนหนึ่งนะครับ ขับสองจุดแปดขับสี่ปีศูนย์ปีหนึ่งหกนะครับหนึ่งหกแปดแสนเก้าเท่านั้นนะจ๊ะ update stock นะครับ มาแล้วเอาผาดเข้าใหม่ เข้าใหม่นะครับ คันนี้อยู่สามสี่ห้าพร้อมทะเบียนนะแปดแปดแปดเจ็ดนะครับ คันนี้ทะเบียนไม่ไม่พร้อมทะเบียนนะ <laughs> คันคันนี้อ่าสี่เก้าเก้าลูกค้าเอากลับนะครับทะเบียนเอากลับไปแล้วนะครับสับสับทะเบียนใหม่ให้ มีซันรูฟนะคันนี้สามพันศูนย์ห้าปีศูนย์ห้านะครับสี่เก้าเก้าประตูไฟฟ้าสามบานซ้ายขวาหลังนะครับเบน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 หกเก้าเก้านะครับ ขายเท่าทุนแล้ว <laughs> ขายเท่าทุนแล้ว อยู่นานนะครับ สวยไหมนะครับ หน้าใหม่นะ หน้าใหม่นะครับ ปีศูนย์เจ็ดนะ หน้าใหม่ หน้าใหม่ แจ๊สชาร์จแบตอยู่นะ ไม่ต้องตกใจนะครับ แจ๊สสีสีส้ม ชาร์จแบตอยู่นะ เครื่องเดิมนะครับ อันติสเหลืออยู่ไม่กี่คันแล้ว อันนี้หนึ่งเก้าเก้านะครับหนึ่งเก้าเก้าปี ปีประมาณหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะนะครับ ยังไม่มาได้เชนหนึ่งเก้าเก้านะครับ เบนซ์สี่แสนกว่าบาทคันนี้เท่าไหร่สี่แสนสี่สามสี่สามสี่สี่ประมาณเนี้ยนะครับ เบนซ์นะครับ หน้าธนูแล้วนะครับ ปี ศูนย์แปด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ประมาณเนี้ยนะครับ หน้าธนูแล้ว อี สองร้อย นะครับ สวยเดิมๆ ยังอยู่ยังอยู่นะครับ สี่สามสี่สี่ ประมาณนี้นะราคา รถมันเยอะจะนะครับจำไม่หมด อันนี้ หนึ่งแปดแปด นะครับ ซี อาร์ วี หนึ่งแปดแปด หนึ่งแปดแปด สวยเดิมๆพร้อมใช้ ปีศูนย์สี่นะครับ รถยอดนิยม หนึ่งแปดแปด เอง คันนี้เหลือ สี่ สี่สี่ ห้า นะ ยังยังยันราคาเดิมนะ เพราะว่าตอนนี้เราราคาขึ้นนะ แต่ยังขายราคาเดิม สี่สี่ห้า จัดไฟแนนซ์ได้ สี่เจ็ด นะครับ เป็นตัวหนึ่ง เอ่อ เบนซินปีหนึ่งศูนย์นะ เบนซินปีหนึ่งศูนย์นะครับ Fortuner เบนซินปีหนึ่งศูนย์ ออโต้นะ คันนี้ D-Max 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 สามพัน สามพัน ออโต้นะครับ D-Max สามพัน ออโต้ปีหนึ่งหนึ่งนะ นะครับ สามพัน ออโต้ปีหนึ่งหนึ่ง ดีเซลนะ สวยเลย มีกล้องถอยด้วยครับ ตัวท็อปนะ ตัวท็อป ตัวไฟฟ้ากล้องถอย เบนซ์ยังอยู่ เบนซ์นะครับ แสนสองเท่านั้น ถูกสุดในเว็บ สวยสุดในเว็บด้วยนะครับ หายาก หายาก มาดูกันได้ มาดูกันได้ เบนซ์ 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 E สองแปดศูนย์ ตากลม ตากลม ปีเก้าเจ็ด ปีเก้าเจ็ด นะครับ หนึ่งเก้าเก้า Space Wagon สองแสนห้า รีบซื้อก่อนปรับราคา ไม่มีรถแล้ว รถไม่มีแล้วในเน็ต มีอยู่คันสองคัน เจ็ดที่นั่งนะจ๊ะ คันใหญ่ สองแสนห้าเท่านั้น รีบมา รีบมา หมดแล้วหมดเลยนะ ช่วงนี้รถใหญ่ขายดีอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะแพงหน่อย <laughs> เพราะว่าคนไปเที่ยวกันเองไง คนไม่ได้ไปเที่ยวกับทัวร์กับรถตู้อะไรเงี้ยไม่ไป คนไปกันเองไม่กันครอบครัวนะ ก็ใช้รถซื้อรถใหญ่ไปเที่ยว รถตู้ไม่เหลือเลยนะครับ ซีวิก สามสามเก้า ปรับราคาลงแล้วนะครับ สามสามเก้า หนึ่งจุดแปด E Auto นะครับ ปีหนึ่งหนึ่งนะคันนี้ มอแม็ก สวยนะครับ แม็กเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนเด้ยางหนึ่งแปดนะครับ แม็กเท่าไหร่วะเนี่ย แม็กเท่าไหร่วะ ทำไมไม่มีบอก แม็กสิบแปดป่ะ สิบแปด สิบแปด สองสองห้า สี่สิบ สิบแปด นะ แม็กสิบแปด สวยอยู่นะ สวยอยู่ สีดำแต่งสวยนะครับ จัดได้เต็มเลยนะ เฟนฟรีดาว นะครับ รีโว รีโว แคป Z Edition นะครับ ล้อใหม่ยางใหม่นะจ๊ะ ปียี่สิบนะคันนี้ ที่อื่นขายห้าแสนเราขายอยู่ สี่ เก้าเก้า นะครับ สวยๆ นะครับ ฟรีดาวน์ สี่เก้าเก้า นะครับ Z Edition รถไม่มีแล้ว <laughs> รถหายากแล้วนะครับ สี่เก้าเก้า เท่านั้นมาดูกันได้ สวยสวยสวยเดิมๆหมดเลยนะครับ ไมล์แสนห้า เอ้ย ไมล์หมื่นห้า นะครับ สี่เก้าเก้า จะได้ สี่เก้าเก้า เลยนะ หรือว่าจะดาวผ่อนต่อก็ได้ ดาวประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อนประมาณ สี่แสน ไม่เสียดอกเบี้ยนะครับ หรือใครจะจัดใหม่ก็ได้ จัดใหม่ จัดใหม่ก็คือ ฟรีดาวไปเลย จัด ห้าแสน ไปเลย ฟรีดาวเลยได้เหมือนกัน ได้ทั้งสอง condition ใครไม่อยากเสียดอกเบี้ย ก็ดาวแสนหนึ่งนะครับ ผ่อนต่อประมาณ สี่แสน นะครับ เท่านั้นเองนะครับ มีกล้องถอย เบาะหนังนะ ลูกเบาะหนังจอ สิบ นิ้วนะครับ จอประมาณ แปด นิ้ว สิบ นิ้วประมาณนี้นะครับ จอใหญ่อะนะครับ เกียร์ธรรมดานะ เกียร์ธรรมดา วีด วีด วีส วีด สีบอลเราขาย หนึ่งเก้าเก้า นะ คันนี้ขาย เอ่อ สองแปดแปด นะครับ เป็นปี ศูนย์หก minor change นะ นะครับ สวย รถสวยเลยเห็นไหม สวยเบาะหนังเป็นตัว Q นะครับ เบาะหนังซันรูฟด้วย มีซันรูฟด้วย Q Limited นะจ๊ะ ตัวท็อปสุดนะครับ ยาง ยางใหม่อยู่นะครับ เนี่ย Limited นะ นะครับ Hyundai เอช วัน เหลือคันเดียวแล้วนะ รถตู้จะหมดแล้ว จะไม่เหลือแล้วรถตู้ คันนี้อยู่ หกสอง นะ ยังไม่ปรับราคาขึ้นนะ <laughs> รีบมาซื้อนะ เดี๋ยวปรับราคาขึ้นแล้วจะเสียใจ ในนี้ปีนี้ คันนี้ปีหนึ่งสี่นะครับ มิวเซเว่น เสียงเริ่มคันคันคอแล้ว วันนี้ถ่าย ถ่ายร้อยกว่าคันเลยอะ ถ่ายรวดเดียวเลย <laughs> นะครับ เบนซ์ เอส สองแปดศูนย์ หนึ่งเก้าเก้า นะครับ ออโต้ มิวเซเว่น มิวเซเว่น สอง เอ่อ สามเจ็ดห้า นะครับ สามเจ็ดห้า มิวเซเว่น ศูนย์เจ็ด ออโต้ สามพัน ท็อปสุด เป็นพรีโมอ่ะ พรีโมอ่ะ โกซีรีส์ เบนซ์ เบนซ์ หนึ่งเก้าเก้า เฮ้ย เริ่มเหนื่อย <laughs> เอ๊ะ มันถ่ายรวดเดียวนี่มันเหนื่อยเหมือนกันนะ Land Rover ดำ สามหกห้า นะครับ ปี ศูนย์หก ใช่ไหมคันนี้ เป็นตัว อ๋อ เป็นตัว ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ มันขายอยู่แค่เท่าไหร่เอง สองแปดแปด ใช่ไหม สองแปดแปด นะครับ ศูนย์สี่นะครับ สีดำสวย ดีเซล ขับสี่นะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะ ดีเซลนะ นะ แล้วก็มีสีเทาอีกคันหนึ่ง อันนี้เบนซ์แสนสอง อันนี้ปั๊มลมป่ะ <laughs> เออ รีวิวทุกอย่าง อันนี้เป็นตัว ศูนย์หก นะครับ Land Rover ศูนย์หก นะครับ ขายอยู่ สามหกห้า นะครับ สวย ดีเซลขับสี่เหมือนกัน สวยๆเลย นะครับ มาดูกันได้ มาดูกันได้นะจ๊ะ สวยๆเดิมๆ สีสวย แอร์เย็น เครื่องดีเกียร์ดี พร้อมใช้เลย ไปเชียงใหม่ภูเก็ตได้เลยนะ ต่อ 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 ฮันติสคันนี้ก็ เก้าหมื่นเก้า มาต่อเฮียเองก็ได้เลยนะฮะ อันนี้ โฟกตู้ สองเก้าเก้า นะครับ สวยๆ เปิดอยู่ป่ะ ไม่เปิดอ่ะ ล็อก อันนี้แสนเจ็ดเก้านะครับ แสนเจ็ดเก้า คอมพิวเตอร์ของแสนเจ็ดเก้านะครับ คันนี้ สองแสนแปดพันป่ะ นะครับ สองแสนแปดพัน อเมร่าออโต้ นะครับ อเมร่าออโต้ เบนซ์ เบนซ์ แสนเก้าเก้า อี สองแปดศูนย์ นะครับ สวยสวยออโต้นะ มาด้า ไฟเตอร์ สี่ประตู ดีเซล ถูกสุดในเว็บนะ สองหนึ่งสองเก้า ถูกสุดในเว็บ แคมรี่ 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 กำลังนึกราคาอยู่ ขายเท่าไหร่วะ <laughs> ขายเท่าไหร่วะ นะ โทรมาถามแล้วกัน จำไม่ได้ สามแสนเท่าไหร่ สามแสนกว่าบาทใช่ไหม สามหกห้า คันนี้ เป็นตัวเอซิโม นะครับ สามหกห้า นะครับ
ยังยังไม่ได้ทำแหลก
ต่อ ต่อ แอคคอร์ด สามห้าเจ็ดเก้า อ่ะ อันนี้ถึงจะ สี่แสนกว่าบาท นะครับ สี่แสนกว่าบาท ซิตี้ สองแปดเก้า นะครับ ซิตี้ ออโต้ นะจ๊ะ คันนี้ ปี หนึ่งหนึ่ง นะครับ ฮุนได นะครับ อันนี้ สามเก้าเก้า สีดำ นะครับ อันติส สามเก้าเก้า เอ้ย วีออส วีออส เบลอแล้ว สามเก้าเก้า ปีหนึ่งแปดนะคันนี้ จะได้เต็มนะ ซีวิก ซีวิก โห ซีวิก เพียบเลยคราวนี้ ซีวิก เพียบเลย ซีวิก ซีวิคคันนี้เท่าไหร่เนี่ยศูนย์แปดเดี๋ยวดูราคาให้นะ สองเจ็ดเก้า สองเจ็ดเก้า ศูนย์แปด สองเจ็ดเก้าไม่แพง นะครับไม่แพง นะครับตอนนี้รถราคาขึ้นหมดเลย บี อาร์ วี สวยสวย บี อาร์ วี สี่ห้าเก้าปีหนึ่งหกนะครับ สวยเลย สองเจ็ดเก้า อันนี้ปีอะไรเอ่ยสี่อันนี้ราคาสี่แปดเก้าปีหนึ่งห้านะครับตัว ท็อปสุดนะ หนึ่งจุดแปด ท็อปสุดนะครับชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งแม็ก สวยเลยตัวท็อปสุด นะครับสปอร์ตเนี่ยตัวสปอร์ตเนี่ยฮะ ตัวชุดแต่งครบเลยสวยสี่แปดเก้าไม่แพง หายากหายากรถเดิมๆหายากแล้วมากแล้วตอนเนี้ย แจ๊ส แจ๊ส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  แจ๊สคันนี้สี่แปดเก้าปีหนึ่งเจ็ดนะจ๊ะ ตอนนี้แจ๊สนิยมมากเลยแจ๊สราคาขึ้น นะครับ ผมผมวันนั้นขายไปสองวันสองคัน ขาวหนึ่งดำหนึ่งไปหมดเลยแป๊บเดียว ขายได้ราคาด้วยนะแสนห้ากว่า มาสด้าสองนี่ไงคันนี้ไง คันนี้ของเฮียเขาฝากเลยคันนี้ มันได้เชนแล้วสี่หกแปดปีหนึ่งสองนะจ๊ะ เฮียเขาฝากเลยคันนี้บอก เฮียเขาบอกว่าได้คัมรี่ไปแล้ว ขาย แอคคอร์ดให้หน่อยไอ้รถรถเฮียเขาใช้เองเลยนะสวยๆ นะครับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน นะครับสลับเลขไปแล้ว นะ สวยเลยมะอันนี้รถเฮียใช้ใช้เองเลยนะ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ตัวญี่ปุ่นเนี่ยซันรูฟเห็นไหมซันรูฟด้วย เฮียก็บอกว่าเป็นคันญี่เป็นเอ่อคันเป็นตัวญี่ปุ่นอะถูกถูก สี่แปดเก้าแต่ได้เต็มนะ แต่งสวยแต่งเต็มมาด้วยไม่ขับได้เลยไม่ต้องแต่ง อันนี้อีกหนึ่งคัน Eco Sport <coughs> เสียงเริ่มจะหมด Eco Sport นะครับ สามสี่เก้าไม่แพงไม่แพง สวยอยู่ตัวนี้ตัวใหม่อ่ะมันปีใหม่ไงเดี๋ยวดูปีก่อนดิ อ่าปีหนึ่งหกไงปีหนึ่งหกสามสี่เก้าไม่แพงทะเบียนสวยด้วย สีขาวด้วยนะ ตอนนี้รถราคาขึ้นก็ ต้องทำใจ <laughs> นะครับ มันปกติมันปลายปีมันเป็นช่วงรถ ช่วงรถขายไงช่วงรถออกดีไง อ่ะหมดแล้วเหลือสองสามคันแล้วนะครับ โอ้ยเหลือเหลืออีกเต็นท์นี่หว่า <laughs> เหลืออีกสามสิบคันโอ้เสียงเริ่มจะหมดแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ ปี สองพันยี่สิบ นะครับสี่แสนกว่าสี่แสนหน่อยๆ นะสวยตัว นะครับคันนี้ก็ ห้าหกหนึ่ง คันนี้น่าจะสองแสนกว่านะ สองสองเจ็ดห้า เป็นตัว Minor Change ไง สองเจ็ดห้า นะครับ Minor Change Duo แล้วก็เป็น Duo ดี วี ที ไอ นะเป็นเครื่องใหม่ นะครับ อินโนวา ในแกะในกลุ่มในกลุ่มผมมีคันเดียวอินโนวา สองจุดศูนย์ จี เป็นอะไรดีเซลป่ะดีเซลนะดีเซลออโต้ สองศูนย์ จี สามแสนกว่าบาท นะครับ สามเจ็ดห้าประมาณเนี้ยออโต้ด้วย มาดูกันได้